สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miracle of Awakening วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง realm ในบริบทของดร.โจ ดิสเพนซ่า realm หมายถึง อาณาจักรหรือขอบเขตของจิตใจและจิตวิญญาณที่เราสามารถเข้าไปสำรวจและเปลี่ยนแปลงได้ ผ่านการเชื่อมต่อกับพลังงานที่อยู่เหนือความคิดและอารมณ์ในชีวิตประจำวัน โดยในมุมมองของดร.โจ จิตใจของเราสามารถเข้าถึงอาณาจักรหรือ realm ที่อยู่เหนือข้อจำกัดของกาลเวลาและสถานที่ เช่น อดีต และอนาคต และสามารถเปลี่ยนแปลงพลังงานของตัวเองเพื่อสร้างชีวิตใหม่ได้ ดร.โจ เชื่อว่าการเข้าสู่อาณาจักรนี้สามารถทำได้ผ่านการทำสมาธิที่ลึกซึ้ง ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานของสมองและพลังงานของเราเองได้ในระดับเคมี ทำให้เราสร้างประสบการณ์ชีวิตที่ดีขึ้นได้ เขาเน้นว่า realm หรืออาณาจักรนี้คือพื้นที่แห่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีขีดจำกัด และเราทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ในแนวคิดของดร.โจ ดิสเพนซ่า realm หรืออาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งที่เราสามารถรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสทั่วไป แต่มันเป็นสภาวะของการตระหนักรู้ถึงจิตใต้สำนึกและจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง ที่สามารถเปลี่ยนแปลงพลังงานและความจริงของชีวิตได้ ดร.โจ มองว่าจิตใจของมนุษย์เป็นเหมือนพลังงานหนึ่งที่สามารถเชื่อมโยงกับแหล่งพลังงานที่กว้างขวางและเป็นอิสระจากกาลเวลาหรือสถานที่ได้ ซึ่งทำให้เราเข้าสู่ realm หรือมิติที่เรียกว่า Quantum Field หรือสนามควอนตัมได้ หลักการของสนามควอนตัมในมุมมองของดร.โจ คือสถานที่ที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ และทุกความเป็นจริงที่เราสามารถจินตนาการถึงสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้วในระดับของพลังงาน เราเพียงแต่ต้องปรับความถี่ของจิตใจของเรา ให้ตรงกับความจริงที่เราต้องการดึงดูดหรือสัมผัสมา เมื่อเราปรับเปลี่ยนพลังงานของเรา ผ่านการฝึกสมาธิ การจัดการกับอารมณ์ และการตั้งจิตให้ชัดเจน เราสามารถดึงดูดประสบการณ์ในชีวิตจริง ที่ตรงกับพลังงานที่เราส่งออกไป วิธีการที่ดร.โจ สอนในการเข้าสู่ realm ประกอบด้วยหลายขั้นตอน โดยเฉพาะการทำสมาธิที่ลึกซึ้ง และการตั้งจิตอย่างเป็นระบบเพื่อทำให้เราหลุดพ้นจากความคิดในอดีต หรือความกังวลเกี่ยวกับอนาคต เขาสนับสนุนให้ผู้ฝึกปฏิบัติทำสมาธิในระดับที่ทำให้คลื่นสมองเปลี่ยนไปเป็นสถานะที่ลึกซึ้ง เช่น เปลี่ยนเป็นคลื่นธีต้าหรือเดลต้า ซึ่งเป็นคลื่นสมองในช่วงที่จิตอยู่ในสภาวะที่เปิดกว้างต่อการเปลี่ยนแปลง และสามารถเข้าถึงอาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ใหม่ๆ ดร.โจ ดิสเพนซ่า เชื่อว่ามนุษย์มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของตัวเอง ผ่านการเข้าถึงมิติที่เรียกว่า realm หรือสนามควอนตัม ซึ่งเป็นสภาวะที่อยู่เหนือการรับรู้ทางกายภาพ และเหนือกาลเวลา และสถานที่ สนามควอนตัมนี้เป็นแหล่งพลังงานและศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัด ซึ่งสามารถเข้าถึงได้เมื่อเราเข้าสู่สภาวะจิตที่ลึกซึ้ง และปรับคลื่นสมองให้เหมาะสม หลักการสำคัญของแนวคิดนี้คือ การเข้าใจว่า จิตและร่างกายมีพลังงานและคลื่นความถี่ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ และเมื่อเราปรับเปลี่ยนพลังงานหรือความถี่ของตัวเราให้ตรงกับความเป็นจริงที่เราต้องการดึงดูด เช่น ความสุข สุขภาพดี ความมั่งคั่ง เราจะสามารถดึงดูดประสบการณ์เหล่านั้นเข้ามาในชีวิตได้ โดยอธิบายหลักการนี้ผ่านกระบวนการทางสมองที่แสดงให้เห็นว่า จิตใจสามารถเปลี่ยนแปลงสมองและร่างกายได้ผ่านความคิด ความตั้งใจ และอารมณ์ที่เรามี ขั้นตอนการเข้าสู่ realm หรือ Quantum Field ในแนวคิดของดร.โจ ดิสเพนซ่า ทำได้ดังนี้ 1. การฝึกสมาธิเพื่อเข้าถึงคลื่นสมองระดับลึก ดร.โจ เน้นการทำสมาธิที่ช่วยให้เข้าสู่คลื่นสมองในระดับธีต้าแอนด์เดลต้า ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตใจปล่อยวางจากอัตตา ตัวตนที่ผูกติดอยู่กับความทรงจำ ความกลัว หรือข้อจำกัด ในช่วงนี้ สมองจะเปิดกว้าง ต่อการเรียนรู้และการปรับเปลี่ยน สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาท และปรับเปลี่ยนสารเคมีในร่างกายได้ ดร.โจ ได้สอนเทคนิคการผ่อนคลายและการหายใจลึกๆ ซึ่งช่วยให้ร่างกายอยู่ในสภาวะที่สงบ และสร้างความสอดคล้องระหว่างใจและกาย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเปิดรับประสบการณ์ที่อยู่เหนือขอบเขตของสภาวะปกติ 2. การหลุดพ้นจากความคิดในอดีตและความวิตกกังวลในอนาคต แนวคิดของดร.โจ คือ การที่มนุษย์ส่วนใหญ่ติดอยู่ในความคิดซ้ำๆของอดีต หรือกังวลถึงอนาคต ทำให้เราถูกผูกติดอยู่กับสภาพจิตที่ไม่เปลี่ยนแปลง ความทรงจำเหล่านี้จะสร้างรูปแบบคลื่นสมองและพฤติกรรมแบบเดิมๆ ทำให้เราติดอยู่ในวงจรของอารมณ์เชิงลบ และข้อจำกัดที่สร้างความไม่มั่นคงในชีวิต การฝึกฝนเพื่อให้อยู่กับปัจจุบัน เช่น การตั้งจิตแน่วแน่หรือการฝึกสติ จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากประสบการณ์และมุมมองแบบเดิมๆ และเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อกับควอนตัมฟิลด์ที่ไม่จำกัดด้วยเวลาและสถานที่ 3. การสร้างภาพในใจและการสร้างจินตนาการที่ชัดเจน เมื่อจิตอยู่ในสภาวะที่ลึกซึ้งและเปิดกว้าง การสร้างภาพในใจเกี่ยวกับชีวิตหรือประสบการณ์ที่เราต้องการสัมผัส จะทำให้เราดึงดูดพลังงานที่สอดคล้องกับภาพนั้น ซึ่งดร.โจ เรียกว่าเป็นการดึงดูด สิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตคล้ายกับหลักการของกฎแห่งแรงดึงดูด นอกจากนี้ ดร.โจ แนะนำให้ตั้งเจตนาหรือความต้องการอย่างชัดเจนว่า ต้องการให้เกิดอะไรขึ้นในชีวิต การตั้งเจตนาเป็นขั้นตอนที่สำคัญ เพราะเจตนาทำให้เรามีจุดมุ่งหมายที่มั่นคง ทำให้การดึงดูดนั้นมีทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น 4. การเชื่อมต่อกับอารมณ์และความรู้สึกเชิงบวก อารมณ์ที่เรารู้สึกในขณะที่ฝึกสมาธิ เช่น ความรัก ความกรุณา การขอบคุณ เป็นอารมณ์ที่มีคลื่นความถี่สูง ดร.โจ อธิบายว่า อารมณ์เหล่านี้สามารถปรับเปลี่ยนพลังงานในร่างกายของเราได้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับเซลล์ และเพิ่มโอกาสในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา การเชื่อมโยงกับอารมณ์เหล่านี้จะช่วยให้เรารู้สึกว่าความเป็นจริงที่ต้องการนั้นเป็นไปได้จริง และกำลังเกิดขึ้น ทำให้การดึงดูดนั้นมีพลังมากขึ้น 5. การเข้าสู่สนามควอนตัมด้วยความเชื่อและไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ สิ่งสำคัญคือการฝึกจิตให้มีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราต้องการกำลังเกิดขึ้น แม้ว่าจะยังไม่เห็นผลทันทีในความเป็นจริงก็ตาม ดร.โจ แนะนำให้เราปล่อยวางการยึดติดกับผลลัพธ์ เพราะการยึดติดจะทำให้เรากลับเข้าสู่สภาวะกังวล และกักขังตัวเองให้อยู่ในวงจรอารมณ์เดิมๆ การปล่อยวางเป็นการเปิดโอกาสให้สนามควอนตัมตอบสนองอย่างที่ควรจะเป็น ประโยชน์ของการเข้าสู่ realm หรือสนามควอนตัม ดร.โจ ดิสเพนซ่า เชื่อว่าการฝึกฝนที่ทำให้เราเข้าถึง realm หรือ Quantum Field จะช่วยในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราสามารถเปลี่ยนแปลงความเชื่อและพฤติกรรมที่ไม่เป็นผลดีของเราได้ ช่วยให้เรามองเห็นตัวตนใหม่ๆ และพัฒนาตนเองได้ และช่วยเพิ่มความสุขและลดความเครียด การฝึกสมาธิช่วยให้สมองและร่างกายปลดปล่อยสารเคมีที่ทำให้เรารู้สึกดี เช่น โดพามีน และเซโรโทนิน ซึ่งส่งผลให้เรามีความสุขและสุขภาพที่ดีขึ้น และการฝึกฝนนี้ยังช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ การฝึกสมาธิและการเชื่อมต่อกับอารมณ์เชิงบวก ทำให้เราเข้าถึงความรักและความกรุณาที่ลึกซึ้งขึ้น ส่งผลให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นดีขึ้น ที่สำคัญ การฝึกฝนนี้จะช่วยในการดึงดูดความสำเร็จ เมื่อเราปรับคลื่นความถี่ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงที่เราต้องการ เรามีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จและโอกาสที่จะส่งเสริมความสำเร็จนั้นเข้ามา โดยสรุป ดร.โจ ดิสเพนซ่า ใช้แนวคิดของ realm และสนามควอนตัม เพื่อช่วยให้เราเห็นว่าการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเริ่มจากการเข้าใจและการควบคุมพลังงานภายในของเราเอง และเมื่อเราฝึกฝนจนเข้าถึง realm นี้ เราจะสามารถสร้างความเป็นจริงที่ดีขึ้นและสมบูรณ์ขึ้นได้ตามที่เราตั้งใจ ดร.โจ ดิสเพนซ่า มีตัวอย่างผู้เข้าร่วมการฝึกหลายคนที่ได้ผลลัพธ์อย่างน่าประทับใจ โดยหลายคนรายงานถึงการฟื้นตัวจากโรคเรื้อรัง การบรรลุเป้าหมายในชีวิต และการพัฒนาจิตใจจนเกิดความสุข สงบ อย่างแท้จริง เรื่องราวเหล่านี้ถูกนำเสนอผ่านหนังสือ การสัมภาษณ์ และการพูดคุยในงานสัมมนาของดร.โจ และสรุปตัวอย่างเรื่องราวของผู้ที่ประสบความสำเร็จ จากการฝึกฝนแนวทางของเขามีดังนี้ 1. การฟื้นตัวจากโรคเรื้อรัง หลายคนที่เข้าร่วมการฝึกฝนของดร.โจ รายงานว่า พวกเขาฟื้นตัวจากโรคที่ยากที่จะรักษา เช่น โรคมะเร็ง โรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง และโรคภูมิแพ้ตัวเอง ผู้ฝึกฝนเหล่านี้เชื่อว่าการเข้าถึงควอนตัมฟิลด์และการปรับเปลี่ยนจิตใต้สำนึกและอารมณ์ของพวกเขา ช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย ซึ่งผลลัพธ์ที่พวกเขาได้รับมาจากการที่สามารถฝึกให้ร่างกายรักษาตัวเองได้ 2. การพัฒนาทางจิตวิญญาณและการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ ผู้ฝึกบางรายบอกว่า พวกเขารู้สึกเปลี่ยนแปลงจากภายใน ทั้งความมั่นใจในตัวเอง ความสงบในจิตใจ และการสามารถปล่อยวางจากความกังวล ผู้ฝึกเหล่านี้เริ่มต้นจากการฝึกสมาธิขั้นสูง ที่ช่วยให้พวกเขาเข้าถึงสภาวะจิตที่สงบและเปิดกว้าง พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับตนเองและผู้อื่นมากขึ้น และมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิต 3. การประสบความสำเร็จทางด้านอาชีพและเป้าหมายชีวิต บางคนสามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตและประสบความสำเร็จในอาชีพหรือธุรกิจที่พวกเขาต้องการอย่างมาก พวกเขาใช้การตั้งเจตนาที่ชัดเจน และเชื่อมโยงกับควอนตัมฟิลด์ในการดึงดูดโอกาสและความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่เกิดจากการฝึกสมาธิ แต่ยังรวมถึงการใช้การสร้างภาพในใจ และการปล่อยพลังงานเชิงบวกออกไปอย่างสม่ำเสมอ ตัวอย่างผู้ฝึกที่มีเรื่องราวน่าสนใจหลายคน ถูกบันทึกไว้ในหนังสือของดร.โจ เช่น Becoming Supernatural และในงานสัมมนาทั่วโลก ทั้งนี้ ดร.โจเองยังได้ทำการศึกษาผลกระทบของสมาธิในระดับวิทยาศาสตร์ ผ่านการเก็บข้อมูลของผู้ฝึก เช่น การเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมอง และชีวเคมีในร่างกาย เพื่อยืนยันว่าการฝึกฝนจิตและพลังงานสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงได้ การฝึกในแนวทางของดร.โจ ดิสเพนซ่า เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความศรัทธาในพลังงานของจิตใจ และการสละเวลาและความตั้งใจ เพื่อเปลี่ยนแปลงตนเองในระดับลึก ขอให้คุณมั่นใจว่าทุกขั้นตอนที่คุณกำลังทำอยู่ กำลังนำคุณเข้าใกล้ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดในชีวิตของคุณเอง การเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่คุณกำลังสร้างในจิตใจและร่างกาย จะสะท้อนออกมาในความเป็นจริงไม่ช้าก็เร็ว การเดินทางนี้ไม่ใช่เพียงแค่การพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัว แต่ยังเป็นการฝึกฝนที่จะทำให้คุณเข้าใจตนเอง และพัฒนาความรู้สึกในตัวเองที่สงบและมั่นคง ไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับความท้าทายอะไรในระหว่างทาง การเติบโตภายในที่คุณสร้าง จะนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคาดคิด ให้กำลังใจตัวเองเสมอว่า ทุกช่วงเวลาที่คุณทุ่มเทฝึกฝน จิตวิญญาณของคุณกำลังเติบโต และพลังงานของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนา เชื่อว่าคุณมีศักยภาพในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เมื่อคุณมองเห็นสิ่งนั้นในจิตใจของคุณ ให้คุณรับรู้ว่าคุณได้เป็นเจ้าของสิ่งนั้นในระดับพลังงานแล้ว ขอให้คุณก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจ ทุกก้าวของคุณนับว่าเป็นความสำเร็จในตัวเอง และจงจำไว้ว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกเกิดขึ้นในความคิดของเรา และครั้งที่สองจะเกิดขึ้นในโลกทางกายภาพที่เราสามารถสัมผัสและจับต้องได้